เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้มิตซูนะครับมิตซูบิชิ ปี 03 ครับรถเดิมๆพร้อมใช้นะครับ สีสันยังเงางามอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางชิ้นบางจุดนะครับแต่โดยรวมมันก็ยังโอเคยังสวยไม่น่าเกลียดสีขาวยังเงางามล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ ยางยังดอกดี มีเซ็นเซอร์รอบเดินเบาต้องเช็คหน่อยนะครับสำหรับเครื่องเวลารอบเดินเบาเวลาเปิดแอร์ก็มีดึงเบาบ้างครับ ภายในยังโอเคเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้ามีแผงซาวด์มีชุดเครื่องเสียงให้ด้วยเบาะหนังเดิมๆครับอาจจะมี แตกลายงาบ้างตามรูปเลยนะครับ แผงคอนโซลยังสวยงามตัดลายไม้สวยหรูดูดีห้องโดยสารโดยรวมแล้วสะอาดนะครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆน็อตไม่ขยับไม่เคยชนหนักไม่เคยถอดออกไปซ่อมนั่นเองนะครับ โชคสตาร์ททั้ง4ต้น สวยๆนะครับ ราคาเปิดมาที่ 47,000 บาทนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับพิกัดดูรถอยู่สิงห์บุรีเล่มเอกสารครบภาษี 69 เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ